มาดูบรรยากาศชายหาดบางแสนตอนเย็นวันธรรมดากันดีกว่าว่าคนจะเยอะไหม ไปดู สวัสดีค่ะ พบกับ Natcha NCS กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแบบชิลๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นัชชาจะพาไปเที่ยวทะเล ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทะเลเนี่ยต้องอยู่คู่กับชุดว่ายน้ำคู่ใจอย่างบิกินี่นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเนี่ยก็จะเห็นตามทริปต่างๆเนาะไม่ว่าจะไปประเทศไหนประเทศไหนถ้ามีสระว่ายน้ำเนี่ยนัชชาจะชอบใส่ชุดว่ายน้ำชุดบิกินี่มากๆเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็น่าจะอยากรู้นะว่าเพราะอะไรทำไมนัชชาถึงชอบใส่บิกินี่นะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมีคำตอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะว่าเพราะอะไรทำไมนัชชาถึงชอบใส่บิกินี่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวนัชชาจะพาไปที่ที่หนึ่งก่อนละกันนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลย นี่เลยค่ะมาแล้วนะคะ นี่เลยกังนัมคลินิกนะคะ ก็เป็นคลินิกประจำของนัชชาเลยนะ มาที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าแบบการที่นัชชาเนี่ยไปเที่ยวทะเลนะคะ อย่างแบบถ่ายรูปสวยๆมั่นใจเนี่ยมานี่เลยกังนัมคลินิกเขาดังในเรื่องของการกำจัดขนนะคะ บอกเลยค่ะว่าจึ้งมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีบริการแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ทำยังไงบ้างขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ไปเลย เอาล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาเข้าใช้บริการแล้วนะคะ ที่กังนัมคลินิกนะ วันนี้นัชชานะคะจะมาใช้บริการ Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่นิยมมากๆเลยนะ เรื่องของกำจัดขนเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องยกให้ที่นี่เลยนะ กังนัมคลินิกนะ งั้นเดี๋ยวนัชชานะคะจะพาเข้าไปดูวิธีการทำเลเซอร์นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะ จะได้เห็นไปเลยว่าเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดชิวๆไป ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวแปะยาชานะคะ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าเวลาเลเซอร์เนี่ยมันจะได้แบบชิลๆสบายๆนะคะนะแป๊บเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ โอ้โห ทายาชาแล้วรู้สึกแบบเย็นๆนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่ากลัวเจ็บนะ ก็แนะนำว่าแปะยาชาไว้จะดีกว่านะ แต่ว่าถามว่าไม่แปะได้ไหม ได้ค่ะสำหรับใครที่แบบสายแบบ สายโหดก็คือแบบไปทำเลเซอร์ได้เลย แต่ว่านัชชาขอผ่านละกัน ขอแบบว่านอนแปะยาชาสบายๆแล้วถึงเวลาไปทำแล้วค่อยแบบชิวๆดีกว่า เดี๋ยวเรานอนรอก่อนนะคะ หลับแบบชิวๆ
Twinkle, twinkle, little star,
อ่าค่ะ ตอนนี้ค่ะหลังจากที่เราแปะยาชาเรียบร้อยนะคะ รู้สึกว่าแบบเนี้ยเริ่มแบบ <laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลยสบายๆชิวๆนะคะ เราก็เข้ามาที่ห้องเลเซอร์นะคะ ซึ่งนัชชาเนี่ยก็มาทำเป็นเลเซอร์ Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดทำกับเจ้าเครื่องตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนำเข้าจากอิตาลีเลยนะคะ เป็นเลเซอร์ที่แบบว่าถอนรากถอนโคนมากๆเลยนะปาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า อ่าค่ะ เขาก็จะมีเครื่องเป่าลมนะ อ่าไอ้โกนก่อนเนาะ <laughs> เริ่มแล้วนะ
ยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ เออ มันก็แบบนิดๆ ก็ชิวๆนะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยอะ่ะ เพราะว่าเขามีลมเป่าให้นะคะ มันก็จะรู้สึกแบบ มีแบบติดๆหน่อยแต่ว่าไม่เจ็บเลยนะ ดูดิ ลมช่วยได้เยอะเลย ตอนแรกก็กังวลว่า เอ้ย ไม่ทายาชาหรอ ทำไมไม่ทาเหมือนแบบ ไม่ไม่ทาเหมือนด้านด้านล่าง เอากลายเป็นว่า เฮ้ย แทบไม่รู้สึกเลย เพราะว่าเรามีลมเย็นเนาะ อุ๊ย เนี่ยตรงนี้ อันนี้โดน อันนี้โดน นี่นะคะ ก็คือไปแบบทานะ ทา พี เอ นะคะ เพื่อที่ได้ลดการระคายเคืองนะ เนี่ย เราก็ทำมาละข้างนึง ก็เดี๋ยวอีกข้างนึง ชิวๆนะคะ สบายๆค่ะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะให้แบบว่าถอนรากถอนโคนไปเลยนะ ก็คือแนะนำนะให้ทำทุกสามสัปดาห์นะคะ ก็จะช่วยให้ทำลายรากขนได้แบบว่ามากยิ่งขึ้นนะ ก็ก็ทำบ่อยๆแล้วกัน แล้วพอเราทำไปเรื่อยๆทำไปครบคอร์สเนี่ย มันก็จะแบบว่าขนน่ะจะไม่ขึ้นเลย คือแบบจะขึ้นช้ามากๆเลย อันนี้นัชชาชอบมากนะ โอเค เดี๋ยวถึงคิวด้านล่างแล้วนะ อันนี้แบบแปะยาชาไว้แล้ว ลุ้นมันจะเจ็บไหมอ่ะ ลุย ตอนนี้ค่ะเขาก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะยิงเลเซอร์ตรงจุดด้านล่างนะคะ ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า กลัว คือแบบกลัว กลัว กลัวเจ็บอะเพราะว่าเขามีการแปะยาชาด้วย แต่ว่ารักแร้นี่คือไม่เลยนะ คือแบบมันจะมีจี๊ดๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเจ็บแบบสะท้านขนาดนั้นอะไม่ไม่เลยอะไม่เลย ลุ้นดีกว่าว่าข้างล่างจะจะแบบเอามาแล้วเริ่มแล้วเสียงมาแล้วเสียงอ้ายมาแล้วเป่าลมแล้วนะคะ เบาๆมือหน่อยนะ <laughs> โอ้โห ดีมาก อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทำทำหน้าไปอย่างนั้น <laughs> อันนี้คือแบบแปะยาชาแล้วแบบความรู้สึกคือแบบ มันมันก็แบบเหมือนแบบ feel แบบ หนังกระติกอะหนังหนังยางอะแบบมีคนมาดีดหนังยาง รัวๆแต่มันก็จะแบบถามว่าเจ็บไหม มันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นอะมันก็พอทนได้อะค่ะ มันอยู่ในระดับที่แบบ โอเค แต่ว่าถ้ามันมีจุดที่แบบขนหนาๆ อันนั้นนะคือแบบเอ้ย เอ้ย อย่างเงี้ยเลยอ่ะ อืม ชอบ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่โปะยาชาถามว่าทำได้ไหมได้นะแต่คือแบบสุดๆอะแต่นี้คือนัชชาโปะก็เลยรู้สึกว่าเออสบายๆหน่อยบวกกับมีแบบลมเป่าเย็นๆด้วยอะค่ะก็เลยช่วยได้เยอะก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยถ้าให้คะแนนความเจ็บนะเอาส่วนตัวนะคะแนนความเจ็บนัชชาแบบระดับประมาณแบบ ห้า ห้าเต็มสิบอะระดับความเจ็บไม่ได้แบบเจ็บมากขนาดนั้นชิวๆนะคะ มีการแบบว่าเก็บงานข้างหลังด้วยนะคะ บอกเลยว่าเนียนกริบละเอียดกริบเลยนะ <laughs> ตอนแรกดีใจนึกว่าเสร็จแล้วแต่อ๋อมีแบบเก็บเพิ่มเติมด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราแบบว่าทั้งรักแร้แล้วก็ บิกินี่เลเซอร์นะคะก็แบบสบายตัวมากเลยนะคะแค่แปะยาชาแล้วมาทำปุ๊บแป๊บเดียวก็สวยเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่เจ็บขนาดนั้นนะถือว่าอยู่ในระดับที่แบบชิลๆอ่ะเจ็บแบบชิลๆนะคะใครที่กลัวก็ไม่ต้องกังวลนะมาได้เลยแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ยก็ add ไลน์นะคะ แอดกังนัมคลินิกนะคะก็ได้รับนี่เลยบริการฟรีหนึ่งครั้งสำหรับเลเซอร์รักแร้นะคะมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็มาได้เลยนะมาลองก่อนสำหรับใครที่แบบกังวลว่าเฮ้ยมันจะเจ็บมากไหมอะไรลองสักครั้งหนึ่งรับรองว่าติดใจเนี่ยนัชชาติดใจเลยเนี่ยเดี๋ยวแบบมาทำยาวๆเลยนะกับกังนัมคลินิกเนาะ รู้สึกแบบโล่งสบายมากๆเลย หลังจากที่เรานะคะทำเลเซอร์กำจัดขนแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าแบบเออรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้น movement ดีมากขึ้นนะคะถ้านึกถึงขนต้องนึกถึงกังนัมคลินิกนะคะเพราะกังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะไปชมทะเลกินลมชมวิวกันดีกว่า ถึงแล้วหาดสวยมากแล้วคนไม่เยอะเลยนะที่จอดหาง่ายมากเลยนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหาดสวยขนาดไหน เอาล่ะโอ้โห แดดยามเย็นนี่มันสวยจริงๆเลยนะจะบอกอย่างหนึ่งว่าการมาที่ชายหาดบางแสนเนี่ยนะมาช่วงวันธรรมดานะช่วงเย็นๆเนี่ยคนไม่เยอะเลยนะแล้วดูดิแบบแดดกำลังดีเลยนะเดี๋ยวเราแบบไปเล่นน้ำกันดีกว่า เนี่ยแหละเท่านี้นะคะก็รู้สึกถึงความมั่นใจแล้วนะคะหลังจากที่ณชาเนี่ยได้ไปทำเลเซอร์กำจัดขนที่กังนัมคลินิกนะคะเป็นไงเนี่ยไม่ว่าเราจะ movement ไปตรงไหนนะคะก็รู้สึกแบบมั่นใจได้รูปสวยๆเยอะเลยนะทำไมณชาถึงชอบใส่บิกินี่เนี่ยเหรอ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นชุดว่ายน้ำมันก็ต้องคู่กับชายหาดเนาะแล้วณชาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทะเลมากๆแล้วก็แบบด้วยความที่ว่าได้รับวัฒนธรรมมาจากตะวันตกหรือว่าฝรั่งอ่ะที่เราชอบที่เราเห็นแบบตามชายหาดมีฝรั่งแบบอาบดงอาบแดดกันเวลาใส่อ่ะมันสวยแล้วณชาก็ชอบใส่เพราะว่ารู้สึกว่าใส่แล้วแบบ มันดูสวยดูมั่นใจ เราควรภูมิใจในความเป็นตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนรูปร่างยังไงนะคะนะและที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องใส่ใจในเรื่องของการกำจัดขนด้วยเนาะเพราะว่าไม่ว่าเราจะแบบถ่ายรูปท่าไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยพอถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปทำเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในบางมุมนะคะ ก็แนะนำเลยนะ เรื่องกำจัดขนต้องนึกถึงกังนัมคลินิกนะคะ เพราะว่ากังนัมคลินิกนั้นใครๆก็สวยได้นะจ๊ะก็แนะนำเลยนะ โอเคปะเดี๋ยวเราแบบว่ากินลมชมวิวเล่นน้ำกัน
Run, break, that's the mode, let's bump crates, higher flow. Now welcome back to D J Master Cold Fresh.
Don't you want a night to remember? I can feel the music.
เอาละค่ะ หลังจากที่เราชมทะเลกันแบบว่าชิลๆกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นัชชาก็จะมีทริปไปต่างประเทศกันนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
D J Get Leg on the ones and two. J C on the mic straight, keeping it old school. Yeah, cut.